สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮากะบ่ได้ออกหมายนะครับ แต่ว่าเฮาได้วัตถุดิบ เลอค่าชั้นเลิศมาจากแม่น้ำน่านครับ ตอนนี้อยู่กับนหมวดสมศักดิ์ครับ นี่ครับยกโชว์นะครับ ปลายังครับ
ปลาแค่ครับ
ปลาแขครับพี่น้อง
เมนูเด็ดแรงนี่ครับ
เมนู เมนูเด็ด
ลวกจิ้มแซ่บ
อืมสิลวกครับ
ลวกครับผมมีกระทะหม้อไฟเตาแก๊สน้อยๆนะ
อืม อ่าลวกครับ
กับของลวกเห็นหม้อแซ่บ
นี่ครับ เฮ็ดน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวแซ่บๆเดี๋ยวเราจะมาชมวิธีคั่วปลานะครับ นี่เงียงมันกับบ่ต้องทิมนะครับ กินได้เบิดนะครับเนี่ย โดยเชฟศักดิ์ ตัวนี้สามโลพอดีนะครับ กินได้หมดนะครับ ไม่มีว่าได้ทิ้งจักแนวครับ เอาเนื้อออกก่อนนะครับพี่น้อง โอ้ยเนื้อสวยๆเลยครับ
โอ้ยเหลืองงามเด้ <laughs> น้ำลายไหล
หนัง
จุจุ
หนังมันนี่สุดยอดเลยครับ ถ้ามีวาซาบิ เข้ากันเลยครับ
อู้อู้ไข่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 
ไข่บ่ครับ
ไข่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 
โอ้ย ไข่น้ำเนื้อครับ ต้มไข่มันสุดยอดเลยครับ นี่เนื้อหนังท้องมันสุดยอดเลยครับ ยำกึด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 เลยครับ
ของแซ่บบ่ได้กินง่ายๆเด้อเนี่ย มื้อนี้ธรรมนูญซ่าวเพิ่นเอามาส่งครับสามโลกว่า
เนื้ออร่อยอร่อยเลยครับ
ใจเย็นๆออก สางามๆ
โอ้โดนไข่นิดนึงไม่เป็นไรครับ พอดีเป็นไข่ลอยในหม้อน้ำต้ม
ตัวนี้จะเป็นกระดูกมันนะครับนี่
กระดูกแข็งครับ
ออกแบบให้ติดกลางเลยเนื้อนี่
เสร็จแล้วครับหนึ่งตอน นี่ครับ เนื้อสวยๆครับ
ว้า
เดี๋ยวเอาไข่ออกก่อน โอ้โห เสร็จแล้วไข่
พุ่งนี่ต้มแซ่บ
ของเสียบ ของเสียบเลยพุง
พุ่งนี่ต้มแซ่บครับนี่
ต้องให้เชฟกินคนเดียวครับ พุงนี่
<laughs> โอ้ยใส่กับสาก
ใส่กับสางกับเสือกับสิงครับ นี่พุงปลา
ง่ายเอาหนังทองออกบัดนี้ครับ
เอาหนังท้องออกโอ้ยเป็นสันงามๆเลยครับ เบิ่งครับความเขาเอิ้นหยังครับเส้นเนาะเส้นมัน
เส้นครับความสดหนังนี่ลวกยำดึด
อืม
ดึดโอ้ย
มันเป็นปลาเป็นปลาที่
แซ่บ
อยู่น้ำลึกนะครับแล้วก็เป็นปลาที่เล่นน้ำแรง ความแข็งแรงเลยสูงครับ
แซ่บกว่ากินน้องเมียมันตัวนี้
แซ่บกว่ากินน้องเมียตัวนี้
แซ่บกว่ากินน้องเมียมันตัวนี้ คูณ
อืม
เย็น โอ้ยเสียดายคำหนึ่ง
พี่ครับ เอามารวมกันกับตรงนี้
ตัวนี้มันเป็นหนาท้องที่เอาออกเมื่อกี้นะครับนี่บัดนี้ก็จะเป็นรอบเนื้อมัน มันจะออกง่าย
ตัวนี้หูฉลามหูฉลาม
ตัวนี้หูฉลามนี่ก็อ่อนครับนี่อ่อนยำนี่
โอ้นี่หูฉลามหูฉลาม ยำกึดๆเลย
แซลมอนมาแหลกกับบนยอมนี่นะ
หัวเสร็จแล้วครับ
แป๊บเดียว
แน่ มองสุดหางมันนี่ครับเสียบ มองนี่ครับสุดหาง อร่อย ตัดก้างไปเลยครับ ค่อยไปเอาตั้งก้างออกทีหลัง นี่ จบ โอเคครับ โอ้
เหลืองเนี่ยเหลืองครับงาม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 เฮ้ย
เนื้อสวยๆเลยครับ
ภาษาเฮ็ดป่ามือนี่เฮ็ดอยู่หมดมือ
นี่กระดูกมันเราก็เอาต้มน้ำซุปนะครับ
ต้มน้ำซุปครับผม
ลงในหม้อไฟเลย ส่วนเนื้อเราก็จะซอยแล้วก็ เฮ็ดลวกลวกจิ้มแม่นบ่ครับ
ลวกจิ้มน้ำจิ้มเอ่อไอ้ตะเจียว เนื้องัวโลละสามร้อย
ยังไม่ได้กินหลายซ้ำเนี่ย
เนื้อปลาแขกโลสองร้อยกว่า
ครับ
แต่เนื้อปลาแขกแซ่บกว่า
ต้มเต้าหัวก็อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วครับบ่ได้อยู่บ่เหมือนเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวน้องนุ่งก็สิเข้ามาอุ่น งามบ่พี่น้องงามบ่ เดี๋ยวแล้วบ่ยากคั่วปลา
ม้วนนี่ใส่ได้เบิดครับกินได้เบิด
นี่
กินได้หมด นี่
เสร็จแล้วครับปลาสามโลบ่ถึงห้านาทีนี่
เสร็จแล้วครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับปลาสามกิโลไม่ถึงห้านาทีเสร็จครับนี่ เชฟศักดิ์จัดการครับ